จากตารางบทเรียนออนไลน์เรื่อง pronouns ซึ่งแยกเป็น subject pronoun คือคำสรรพนามที่ใช้เป็นประธาน และ object pronoun คือคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค ซึ่งในวันนี้เราจะเน้นเกี่ยวกับ object pronoun กันนะคะ ลองดูคลิปวิดีโอที่ครูให้มาก่อนค่ะ
Mark is nice, I love him. Grace is kind, I love her. All my classmates, I love them. My cute rabbit, I love it. Him and her and them and it. I love you, you love me, we love them, they love us, you and me, them and us. We are happy, we are friends, you and me and them and us.
ดูคลิปวิดีโอแล้วเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะ คำสรรพนามคำไหนใช้แทนคำนามคำใด ก็เหมือนกับ subject pronoun เพียงแต่ object pronoun ก็ต้องใช้เป็นกรรมของประโยคค่ะ เรามาทบทวนความรู้กันอีกครั้งนะคะ I me ใช้แทนผู้พูดจำนวนหนึ่งคน We us ใช้แทนผู้พูดจำนวนหลายคน ซึ่งมีตัวฉันรวมอยู่ด้วย You ใช้แทนผู้ฟังกี่คนก็ได้ คำนี้เขียนเหมือนกันทั้ง subject และ object pronoun.
They them ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงจำนวนมาก ทั้งคน สัตว์ และสิ่งของ He him ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงเป็นผู้ชายหนึ่งคน She her ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงเป็นผู้หญิงหนึ่งคน It ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงเป็นสัตว์หรือสิ่งของหนึ่งอย่าง เขียนเหมือนกันทั้ง subject และ object pronoun ครูมีตัวอย่างของการใช้ object pronoun ในแบบฝึกหัด ให้นักเรียนลองคิดก่อนที่ครูจะเฉลยดูนะคะ Pronoun หรือคำสรรพนามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนอ่านสรุปการใช้คำสรรพนามอีกครั้งค่ะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ